หนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่มหนึ่งชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งหน้าสี่สิบเจ็ด อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ ข้อ หก ให้ A B และ C เป็นจำนวนเต็ม ซึ่งปรากฏบนเส้นจำนวนในแต่ละข้อต่อไปนี้ ถ้า C เท่ากับ A คูณ B แล้ว C อยู่ในตำแหน่งที่สมเหตุสมผลหรือไม่ ถ้าไม่สมเหตุสมผลจงหาว่า C ควรอยู่ที่ตำแหน่งใด สำหรับข้อ หก นะคะ เราจะใช้การแทนค่า A B แล้วหาค่าของ C แล้วดูว่า C อยู่ในตำแหน่งที่สมเหตุสมผลหรือไม่ ต่อไป ข้อหนึ่งนะคะ จากรูปเป็น ศูนย์ แล้วก็มี A C และก็ B นะคะ เราทำการแทนค่า จาก ศูนย์ ไปทางขวา A ก็จะมีค่าเป็น หนึ่ง B ประมาณ เจ็ด ถามว่า C จะเท่ากับเท่าไหร่ จากโจทย์ให้มาว่า C เท่ากับ A คูณ B A เท่ากับ หนึ่ง B เท่ากับ เจ็ด หนึ่งคูณเจ็ด เท่ากับ เจ็ด เพราะฉะนั้น C เท่ากับ เจ็ด แต่ C มาอยู่ตรงตำแหน่งนี้นะคะ ที่เขาให้มาคืออยู่ระหว่าง A กับ B เพราะฉะนั้นก็คือ C ไม่อยู่ในตำแหน่ง C ไม่อยู่ในตำแหน่งที่สมเหตุสมผลเนื่องจาก A และ B เป็นจำนวนเต็มบวกทั้งคู่ ดังนั้น C ควรจะอยู่ที่ B หรือทางขวาของ B ข้อสองนะคะ มีเส้นจำนวนมาให้มี ศูนย์ ไปทางขวาเป็น A มาทางซ้ายเป็น B เป็น C ศูนย์ ไปทางขวาเป็นจำนวนเต็มบวก อ่ะ A เป็น สาม B เป็นลบสอง จากโจทย์ให้ว่า C เท่ากับ A คูณ B A เท่ากับ สาม B เท่ากับลบสอง สาม คูณลบสอง เท่ากับลบหก นะคะ แต่ว่า C เนี่ยอยู่ติดกับใกล้ๆกับ B เลยนะคะ ก็คือ ก็จะตอบได้ว่า C ไม่อยู่ในตำแหน่งที่สมเหตุสมผลเนื่องจาก A เป็นจำนวนเต็มบวก และ B เป็นจำนวนเต็มลบ ดังนั้น C ควรจะอยู่ทางซ้ายของ B และอยู่ห่างจากศูนย์เป็นระยะมากกว่า หรือเท่ากับค่าสมบูรณ์ของ A ข้อสามนะคะ มีเส้นจำนวนมาให้ มีศูนย์ มาทางซ้ายหมดเลยนะคะ เป็น A เป็น B แล้วก็เป็น C ในที่นี้ A เป็นลบสอง B เป็นลบสี่ แทนค่า C เท่ากับ A คูณ B ก็จะได้ว่า A คือลบสอง B คือลบสี่ นะคะ ลบสองคูณลบสี่ ลบคูณลบเป็นบวก นะคะ สองคูณสี่เป็นแปด แต่ในที่นี้ C มาอยู่ทางซ้ายจะเป็นจำนวนเต็มลบ แต่ค่าที่เราหาได้มันจะต้องเป็นจำนวนเต็มบวกก็คือต้องเป็นแปด ดังนั้นนะคะ C ไม่อยู่ในตำแหน่งที่สมเหตุสมผล เนื่องจาก A และ B เป็นจำนวนเต็มลบทั้งคู่ ดังนั้น C ควรจะอยู่ทางขวาของศูนย์ ข้อสี่นะคะ มีเส้นจำนวนมาให้ มีศูนย์ ไปทางขวา มี C กับ B มาทางซ้ายเป็น A ทางซ้ายเป็นจำนวนเต็มลบ อ่ะ ประมาณลบสองนะคะ B เป็นเจ็ด ถ้าเรานำลบสองคูณเจ็ด ก็จะได้ลบสิบสี่ ลบสิบสี่ แต่ C มาอยู่ตรงนี้ นะคะ มาอยู่ทางขวาของศูนย์ ซึ่งเป็นจำนวนเต็มบวกไม่ถูกต้องนะคะ ดังนั้นก็ตอบได้ว่า C ไม่อยู่ในตำแหน่งที่สมเหตุสมผล เนื่องจาก A เป็นจำนวนเต็มลบ และ B เป็นจำนวนเต็มบวก ดังนั้น C ควรจะอยู่ทางซ้ายของ A ค่ะ ข้อห้านะคะ มีเส้นจำนวนมาให้มีศูนย์ นะคะ ทางซ้ายมี A มี B ทางขวามี C นะคะ ถ้า A เป็นลบสาม B เป็นลบสอง ลบคูณลบเป็นบวก สามคูณสองเป็นหก นะคะ C ก็จะต้องอยู่มาทางขวา ของศูนย์ ก็คือมาเป็นจำนวนเต็มบวก ข้อห้าก็จะตอบได้ว่า C อยู่ในตำแหน่งที่สมเหตุสมผล ก็คือมาทางที่เป็นจำนวนเต็มบวก นะคะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง หนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่มหนึ่ง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง หน้า สี่สิบเจ็ด